ติดตามช่อง นกอกกองครับ บ่าวนกอกกองครับ
เข้ามาใกล้ๆนะคะ
ครับ
ข้าวแถวตรงไหนคะแอดนุ่มนิ่มวันนึกหน้าอยู่ค่ะแอด ส้มแม่
ใส่หมู
นะครับ
แกงหน่อไม้ใส่หมูด้วย หม้อเริ่มเทิมเลย
ครับ
วันนี้ผมก็มาดวงดีของผมอีกแล้วครับวันนี้ ลาภปากเลยวันนี้
ครับทำเลยครับ
ผู้ใหญ่จ้า อร่อยมากมาก
ครับก็จะมีบ่าวโจ้เนาะ
มาเด้อครับพี่น้องครับ มาเด้อ มาเด้อ แกงหน่อไม้
เมียไม่ได้หาอะไรให้ทาน
ไปไหนครับ
รอคิวครับ รอคิวครับ
นี่ค่ะข้าวเหนียวก็มี
มี
ข้าวเหนียวตรงนี้ค่ะ
ข้าวเหนียวเนาะ เฮ้ย เพิ่นยังบ่แจกอยู่
เอาเลยค่ะ
หยิบเอาเลยครับ หยิบเลยครับ
ถุงละ 10 บาทเด้ ข้าวเหนียวนี่ค่อยขายได้นี่
แม่ดาหยิบก่อนนะคะ หนึ่งห่อ
ครับ
โอ้ ห่อมาเริ่มเทิม
ขอแกงหน่อไม้
ให้ชมบรรยากาศ
ไป เอามากินด้วย
การทานข้าว
เอาถ้วยนั้นดีกว่า มันจะได้เห็ดเยอะ
ก็ขอบคุณด้วยมาสวัสดีครับ
ๆ มาค่ะ ขอเห็ดเยอะๆหน่อย ซ้อนมาเดี๋ยวเฮ้ย ซ้อนมาอยู่ฝั่งเลย
เห็นไหมเนี่ย
ซ้อนมาอยู่ฝั่ง
แซ่บเนาะ
แกงหน่อไม้นะคะ พี่เอาช้อนมาอยู่บ่
ใส่หมู
แล้วก็มีข้าวเหนียว
ได้ค่ะ ถ่ายรถแม่นะ ไม่ได้ว่าอะไรหรอก
เราวันนี้นะคะ
มีความสุข
สวยนะครับแม่
ได้ เดี๋ยวหนูจับให้ค่ะ
ครับ
ที่รักลุงพลจ้า
ได้ไม้สาวคนอีสาน
เอาพี่ตุ๊กตาก็พอละ เราไม่รู้ ตุ๊กตาอะไรล่ะ
คือได้หมดเลยครับผม
โอ้ คุณตุ๊กตาอียูนะคะ
จบประเด็นนี้
อันนี้กินอย่างนี้ยัง
ข้าวเหนียวค่ะ กินเป็นไหมคะหมอหนุ่ม ลองดูสิคะว่าจะทำอะไรเนาะ อาหารแปลกๆ
ทำด้วยใจและทำด้วยมือและทำด้วยใจจ้า อร่อยมากเลย
หอมผักขะแยง ขอแน่ ขอแน่
สวัสดีค่ะ
ป้าไม่เอาด้วย เอานี่บอกคะ
เออ ได้เลย
เจ้าน่ะ ค่อยเอิ้นเจ้าเป็นพี่ เจ้าแก่กว่าค่อย ปีเดียว เคยทักมาแต่เป็นชื่อประเสริฐเมื่อก่อนน่ะทักมา เป็นเพื่อนกันที่ คนละปีอะเนาะ ย่าหนิงเนาะ นั่นแหละเป็นเพื่อน
แกงหน่อไม้นะครับ หน่อไม้สดๆ
คุณเป้ไปไหนคะ
คุณเป้ไม่มาค่ะ
อยู่ที่เชียงราย บางทีหัวเราะกับนางจนเราท้องแข็งนะเนี่ย
หนุ่มเนาะค่ะเนาะ เอาหรือยังคะข้าวน่ะ
ยังขอผู้ใหญ่นิ่มนะครับ พ่อนิ่มผมบอกครับ สวัสดีครับ แกงหน่อไม้นะครับ
ใหญ่
แกงหน่อไม้นะครับ
จากแม่ผู้ใหญ่นิ่มนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
เพียบเลยนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ครับ